กลับมาช่วงนี้ครับจะพาไปติดตามการลงพื้นที่ของหน่วยแพทย์พอสวที่จังหวัดขอนแก่นกันครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับออกให้บริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่กุดขอนแก่นอำเภอภูเวียงซึ่งตรวจรักษาและก็จ่ายยาให้ประชาชนนะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเป็นการฟื้นฟูสุขภาพประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและลดภาระค่าครองชีพในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันครับ หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชินีขออภัยครับหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีออกให้บริการตรวจรักษาประชาชนในพื้นที่ห่างไกลโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายที่โรงเรียนกุดขอนแก่นวิทยาคมอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น โดยนายจิรศักดิ์ศรีหามาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวร่วมกับโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการช่วยเหลือด้านสุขภาพตรวจรักษาป้องกันโรค ให้มีสุขภาพที่ดีเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนโดยได้รับความร่วมมือจากแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลและบุคลากรด้านสาธารณสุขจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์โรงพยาบาลขอนแก่นโรงพยาบาลขอนแก่นรามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นนครขออภัยครับ โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 จังหวัดขอนแก่นสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือโรงพยาบาลธัญญารักษ์ขอนแก่นโรงพยาบาลภูเวียงสาธารณสุขอำเภอภูเวียงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและก็มีน้องๆอาสาสมัครกาชาดจากโรงเรียนภูเวียงวิทยาคม
ครับ
ร่วมให้บริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ
ครับกิจกรรมนะครับก็ประกอบด้วยนะครับการให้บริการตรวจ รักษาโรคทั่วไปนะครับบริการตรวจทันตกรรมกายภาพบำบัดแพทย์แผนไทยตรวจวัดความผิดปกติ ขออภัยนะครับตรวจวัดความผิดปกตินะฮะของสายตาแล้วก็ของนักเรียนแล้วก็เด็ก รวมถึงผู้ใหญ่ด้วยนะครับการคัดกรองมะเร็งเต้านมตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องนะครับให้ความรู้ด้านสุขภาพแล้วก็คัดกรองสุขภาวะจิตรวมไปถึงการออกเยี่ยมให้คำปรึกษาผู้ป่วยที่บ้านนะครับแล้วก็วินิจฉัยส่งต่อไปรักษาในโรงพยาบาลระดับสูงนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ จัดขึ้นนะครับต่อเนื่องในทุกๆเดือนนะครับ